สวัสดีครับ วันนี้ The Yes Beauty Academy นะครับ จะนำเสนอวิธีการปรับระดับพื้นผมเพื่อเปลี่ยนลุคนะครับ วันนี้อาจารย์ทอมนะครับจะนำเสนอนะครับ สอนนักเรียนใหม่ที่เพิ่งมาเรียนวันนี้เป็นวันที่2นะครับ สอนในการปรับพื้นผม เดี๋ยวผลลัพธ์จากการปรับพื้นผมเป็นอย่างไรคอยติดตามกันต่อไปนะครับ ตอนนี้น้องใหม่ก็กำลังลงน้ำยานะครับ วิธีการลงเราก็จะฝ่ามือรองไว้นะครับ แล้วก็เป็นการนวดใช้นิ้วโป้งกับนิ้วชี้ครับ นวดน้ำยาให้ซึมเข้าไปในเส้นผมให้ทั่วที่สุดนะครับ งานที่ออกมาจะต้องละเอียดที่สุดเกลี่ยน้ำยาให้สม่ำเสมอกัน นะครับ ประสิทธิภาพในการฟอก มันจะได้เสมอกันทั้งเส้นนะครับ การลง ผมน้ำยาปรับตัวนี้นะครับ ต้องลงอย่างเร็วนะครับ ถ้าลงช้าผลลัพธ์ที่ออกมาอาจจะไม่ประสบความสำเร็จ อาจจะมีบางจุดที่ติดสีส้ม นะครับ มันจะไม่เหลืองทั้งเส้นเป้าหมายแล้วตอนนี้คือต้องการให้ผมตรงนี้เหลืองทั้งเส้น ซึ่งผลลัพธ์ขั้นต่อไปเดี๋ยวหลังจากการปรับตรงนี้เสร็จ ด้านหลังจะลงสี step ไหนเดี๋ยวมาดูต่อนะครับ ในลักษณะของเคสวันนี้นะครับ ครับผมนี่ก็คือผมหัวแรกของน้องนักเรียนใหม่นะครับ ที่มาสมัครมาไม่กี่วันนะครับ2 วันนี้เองแล้วก็ทำสีผมที่ออกมาลักษณะแบบนี้นะครับ เป็น two-tone นะครับ ข้างหน้าก็จะเป็น สีหนึ่งข้างหลังก็จะเป็นสีหนึ่งนะครับ ลักษณะพอหวีออกมาแล้วจะเป็นลักษณะนี้ เดี๋ยวจะให้น้องเขาฝึกการไดผมแล้วก็เซ็ตผม เราจะมาดูกันตอนแห้งอีกทีนะครับ ว่าเส้นผมจะออกไปสวยประมาณไหนนะครับ และปลายประกายข้างหลังจะเป็นลักษณะยังไงนะครับ เดี๋ยวอาจารย์ทอมนะครับ จะสาธิตวิธีการไดผมสั้นนะครับ ตรงนี้เป็นบล็อกทุยนะครับ เราจะมาไดผมสั้นเพื่อยกโคนกันนะครับ อันดับแรกเราจะใช้แปรงกระดูกในการยกผมให้สูงนะครับ เป่าผมยกโคนขึ้นมา สร้างลอนให้ได้ ถ้าผมลูกค้าปัดมาด้านซ้าย ให้เราโยกไปด้านขวา เก็บปลายให้ลอน แปรงกระดูกจะมีทักษะพิเศษในการเก็บและการสร้างลอนผมขึ้นนะฮะ จะทำให้ผมมีวอลลุ่มขึ้น นะครับ นี่เป็นเทคนิคพิเศษนะครับ นักเรียนใหม่บางคนทำตรงนี้ไม่ได้และหรือช่างเก่าบางคนนะครับ ก็ยังไม่สามารถสร้างตรงนี้ได้ ถ้าใครอยากจะมีเทคนิคพิเศษ ติดต่อเข้ามาครับ เราสามารถยกโคนผมได้ทันที เห็นไหมครับปลายผมก็จะงุ้ม นะครับ ยกโคนและปลายผมก็จะงุ้มขึ้น จะทำช่วยให้เราเซ็ตผมได้ง่ายขึ้นนะครับ เราต้องการยกให้สูงนะครับ ก็ใช้แปรงกระดูกดักเข้าไปได้เลยนะครับ แปรงกระดูกก็มีหลายลักษณะอยู่ที่ความถนัดของช่าง ไม่ได้เทคนิคตรงนี้นะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะใช้แปรงกลมนะครับ ในการช่วยเซตปลายผมอันดับแรกใส่แปรงกลมเข้าไป ยกโคนผมขึ้น นะครับ แล้วก็หมุนแปรงเข้าด้านในแล้วก็ยกขึ้นทำท่านี้ไปเรื่อยๆนะครับ บางครั้งช่างอาจจะมีลีลาในการโยกซ้ายโยกขวา นี่เป็นลีลาของช่างนะครับ ใครถนัด ยังไงก็พยายามฝึก จะดูผลลัพธ์กันว่าทำอย่างนี้เสร็จแล้วผลลัพธ์ออกมาเป็นอย่างไรนะครับ จะออกเป็นยกโคนขึ้นมานะฮะโคนก็จะตั้งปลายผมก็จะงุ้มลงอัตโนมัติ ช่างใหม่หลายคนนะครับเซ็ตผมแนวนี้ไม่ได้ ถ้าใครสนใจอยากจะเซ็ตแนวนี้ ขึ้นทรงแนวนี้ให้เป็นให้ไวติดต่อมานะครับโรงเรียน The Yes Beauty Academy ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับทั้งผู้ที่สนใจจะสมัครเรียนและผู้ที่สนใจจะเป็นหัวหุ่นนะครับเพื่อที่ให้นักเรียนได้ฝึกมือ ตามเบอร์ที่โทรอยู่ติดต่ออยู่ข้างล่างนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านครับ ครับผมและแล้วก็เสร็จสิ้นไปด้วยดีนะครับจากฝีมือของน้องใหม่ของเรานะครับ ทางโรงเรียน The Yes Beauty Academy นะครับขอยืนยันเลยว่าเรียนระยะสั้นได้ผลเร็วอย่างที่ท่านเห็นวันถึง2วันเท่านั้นนะครับนี่คือฝีมือเด็กใหม่ล้วนๆเลยนะครับโดยที่มีอาจารย์ทอมแค่ยืนให้คำแนะนำห่างๆนะครับถ้าท่านใดสนใจที่จะเรียนนะครับหรือมาเป็นหัวหุ่นก็สามารถติดต่อได้จากเบอร์ของโรงเรียนได้นะครับ เรียนจบออกไปแล้วมีร้านเสริมสวยนะครับ พร้อมที่จะให้เข้าไปเป็นช่างประจำนะครับมีพูดง่ายๆว่ามีสถานที่รองรับอย่างแน่นอนนะครับ นี่ฝีมือทั้งการทำสีนะครับการ ฟอกผมนะครับและการเซ็ตผมของน้องใหม่คนนี้นะครับยังไงก็ขอฝากน้องไว้ด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ